การตามดูตามรู้กายใจในชีวิตประจำวันทำยังไงคะ
เริ่มต้นที่สุดเลยเนี่ยทุกคนควรจะสังสังเกตแล้วก็สำรวจ ว่าภาวะอะไรทางกายทางใจเกิดขึ้นบ่อยที่สุดสำหรับเราเองนะ คนที่ทำงานในออฟฟิศเนี่ยนะส่วนใหญ่เลยจะมีความฟุ้งซ่าน จะมีความเครียด นะแล้วก็ ถ้าคุณสามารถสังเกตออกว่าความเครียดในแต่ละวันเนี่ยมีภาวะไม่เหมือนกัน ตรงนั้นเนี่ยก็เรียกว่ามีสติแล้วคือฟุ้งซ่านอย่างมีสติแล้วนะ วิธีหลักการหรือว่าวิธีการ นะที่จะฝึกสติเจริญสติได้เนี่ย มันไม่ยากหรอกครับ แค่คุณยอมรับให้ได้ตามจริงว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น กับภาวะทางกายภาวะทางใจอย่างในขณะนี้ถ้านั่งอยู่ยอมรับตามจริงว่านั่งอยู่นั่นแหละเรียกว่ามีสติในการนั่งแล้วนะ ถ้าถ้าหากว่าสังเกตดูนะตอนเนี้ยมันมีความรู้สึกว่าเรากำลังนั่งอยู่ตัวเรากำลังมีความรู้สึกในตัวตนของเราว่าเออเนี่ยไอ้ไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นตัวนั่งอยู่ สังเกตไปเรื่อยๆจะพบว่าไอ้ตัวเราเนี่ยมันมีความเข้มความอ่อนต่างกันบางทีก็รู้สึกว่าตัวเรานั่งอยู่ด้วยความรู้สึกทึบๆใหญ่ๆบางทีก็รู้สึกว่าที่เรากำลังนั่งตัวเราที่กำลังนั่งอยู่เนี่ยบางๆหรือไม่ก็ฟุ้งๆนะ ตัวตนที่มันกำลังนั่งอยู่เนี่ยมีภาวะต่างๆกันไปนะไม่ไม่คงเส้นคงวาไม่เหมือนเดิมไม่คงที่ แค่ยอมรับตามจริงได้เท่านี้ก็เรียกว่ามีสติ อยู่ในระหว่างวันแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าจะเอาแบบเป็นขั้นเป็นตอน พระพุทธเจ้าแนะนำให้เริ่มจากการสังเกตว่าเรากำลังหายใจอยู่หรือว่ากำลังหายใจออกอยู่ถ้าหากเราหายใจอยู่แล้วรู้ได้ว่ากำลังหายใจนั่นเรียกว่ามีสติถูกต้องสามารถที่จะประกันได้เลยว่าสติของคุณถูกต้องไม่ใช่สติที่เลื่อนลอยไม่ใช่สติที่คิดเอาเองหรือจินตนาการเอาเองเพราะลมหายใจเนี่ยมันมีอยู่แค่สามภาวะให้ตัดสินนะคือเข้าออกแล้วก็หยุด อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านี้เองถ้าหากว่าสติของเราตามทัน รู้ตามจริงนะนั่นก็คือว่าสติของเรากำลังรู้เห็นตามจริงเป็นไปเพื่อการรู้เห็นตามจริงไม่ใช่เป็นมิจฉาสติที่รู้เห็นอะไรตามอยาก นะคนส่วนใหญ่จะรู้เห็นอะไรตามอยากไม่ใช่รู้เห็นอะไรตามจริงยกตัวอย่างเช่นพอมานั่งฝึกสมาธิเนี่ยนะมันก็อยากเห็นความคิดของตัวของตัวเองเนี่ยมันสงบระงับลงทันที หรือว่าอยากจะเห็นลมหายใจเนี่ยมีแต่ยาวกับยาวมีแต่สบายกับสบาย ตรงความอยากนั้นน่ะมันไม่ได้เห็นความจริงนะมันอุปทานเอาไปกินหมด แต่ถ้าเมื่อไหร่หายใจสั้นแล้วยอมรับตามจริงเออนี่กำลังหายใจสั้นอยู่นะ ตอนนี้รู้สึกว่าหายใจไม่คล่องเออนี่กำลังหายใจไม่คล่องอยู่ยอมยอมรับตามจริงไปทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยในที่สุดทุกลมหายใจจะเป็นที่มาของสติรู้เห็นตามจริงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนกระทั่งกำลังของสติมันเอาชนะอุปทานไปได้นะตรงที่ตรงนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะสังเกตลมหายใจเนี่ยมีตรงไหนที่เป็นบุคคลมีตรงไหนที่เป็นเพศนะเป็นชายเป็นหญิงมันไม่มีมีแต่อาการพัดไหวเข้ามาแล้วก็ออกไปนะ มันมีแต่ความไม่เที่ยงแสดงอยู่ตลอดเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีใครชี้ให้เราสังเกตตรงนี้หรือเปล่าพระพุทธเจ้าชี้ให้เราสังเกตพอสังเกตไปเราจะเห็นว่าเออลมหายใจที่รู้เนี่ยนะไม่ได้ทำให้เรามีความรู้เกี่ยวกับลมหายใจอย่างเดียวแต่ทุกครั้งที่เราหายใจยาวๆแล้วระบายออกสบายๆนะเราจะเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาว่าเรากำลังอยู่ในอิริยาบถไหน ตัวที่มันสามารถต่อยอดไปได้เออเริ่มรู้จากรู้ลมหายใจมาเป็นรู้อิริยาบถแล้วก็รู้นะว่าตอนนี้เรากำลังสบายอยู่หรือว่าอึดอัดอยู่เรากำลังฟุ้งซ่านอยู่หรือว่าสงบอยู่ตรงนี้เนี่ยภาวะทั้งหลายที่เราเราเริ่มต้นตั้งต้นรู้จากลมหายใจเนี่ยนะมันมันพิสูจน์ให้เห็นว่าลมหายใจถ้าตั้งต้นอย่างถูกต้องแล้วรู้อย่างถูกต้องแล้วเราต่อยอดไปรู้ความจริงได้ทั้งจักรวาลเลยไม่ใช่เฉพาะขอบเขตกายใจนี้เท่านั้นนะ พระพุทธเจ้าตรัสนะว่าถ้าใครรู้เรื่องของกายใจตัวเองเข้ามามากๆมันรู้ได้ทั้งจักรวาลมันรู้เรื่องดวงดาวมันรู้เรื่องอนาคตเรื่องอดีตมันรู้เรื่องอะไรที่มันต่างจากไอ้คิดที่คิดคิดนึกนึกธรรมดานี่ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าพูดโดยสรุปใจความมันมีสองข้อ วิธีที่จะเจริญสติในระหว่างวันก็คือรู้ในภาวะที่เกิดกับใจคุณบ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่างเช่นภาวะความเครียดภาวะฟุ้งซ่านภาวะเหม่อลอยภาวะโกรธนะภาวะอยากได้โน่นอยากได้นี่ถ้าหากว่ามันมีแรงดึงยังไงมีแรงดึงดูดเข้ามายังไงไอ้นั่นเรียกว่าความโลภถ้ามันมีแรงผลักไสออกไปยังไงนั่นเรียกว่าความโกรธนะถ้ามันมีอะไรคลุมคลุมห่อห่อ บางๆทึบๆอยู่นั่นเรียกว่าโมหะนะ รู้ไปเรื่อยๆในสภาวะของใจแต่ถ้าหากว่าจะเอาแบบเป็นขั้นเป็นตอนเริ่มรู้จักลมหายใจก่อนดีที่สุดนะ